สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะคะ มาจากบทความธรรมชาติคือคัมภีร์ สัจธรรมและลัทธิค่ะ
ครับผม
คือบทความนี้เขาเสนอแนวคิดว่าเอ่อแหล่งความรู้หรือว่าสัจธรรมจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในคัมภีร์ที่เราเขียนเขียนกันขึ้นมาแต่อาจจะอยู่รอบตัวเราเนี่ยแหละในธรรมชาตินี่เอง
ครับ น่าสนใจครับ
ใช่ค่ะ บทความเขาตั้งข้อสังเกตนะคะว่าคือมนุษย์เราเนี่ยเอ่อสร้างคัมภีร์ขึ้นมาเพื่อนำทางชีวิตใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็เป็นแนวทาง แต่ก็นะคะหลาย ๆ ครั้งคัมภีร์พวกนั้นกลับนำไปสู่เอ่อความขัดแย้ง การแบ่งแยก หรือบางทีก็แบบสงครามเลยก็มี
อืม จริงครับ เห็นได้บ่อย
ก็เพราะการตีความหรือการไปยึดติดอะไรบางอย่าง เขาก็เลยตั้งคำถามว่า หรือว่าจริง ๆ แล้วธรรมชาติเนี่ยที่มันไม่มีตัวอักษรเนี่ยนะ
ๆ ครับ
มันคือคัมภีร์สากลหรือเปล่า ที่เราทุกคนแบบเข้าถึงได้เหมือนกันหมด
เป็นมุมมองที่น่าคิดมากครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า เอ๊ะ เราจะอ่านธรรมชาติในฐานะคัมภีร์ได้ยังไง แล้วทำไมคัมภีร์ที่คนสร้างขึ้นมาเนี่ย มันถึงกลายเป็นเหมือนดาบสองคมไปได้
ครับ
แล้วแนวคิดแบบนี้จะช่วยให้เราเข้าใจเอ่อความจริงของโลกได้ดีขึ้น หรือว่าช่วยลดความขัดแย้งได้ไหม
ครับผม
เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ธรรมชาติที่ไม่มีหน้ากระดาษ ไม่มีบทบัญญัติเลยเนี่ย มันจะสอนอะไรเราได้บ้างคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือบทความเขาเสนอว่าธรรมชาติสอนเราผ่านการเป็นของมันเองเลย
การเป็นของมัน
ใช่ครับ ผ่านปรากฏการณ์ที่เราสังเกตเห็นได้ตรงๆเลย ไม่ต้องอาศัยตัวอักษรหรือว่าการตีความอะไรซับซ้อน
อืม ลองนึกถึงเอ่อใบไม้ที่เปลี่ยนสีแล้วก็ร่วงหล่นจากต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เห็นภาพเลย
มันไม่ได้บอกเราด้วยคำพูดนะ แต่มันแสดงให้เราเห็นเลย ถึงสัจธรรมเรื่องความไม่เที่ยง
อ๋ออนิจจัง
ใช่ครับอนิจจัง การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดา คือมันโชว์ให้ดูเลย
มีครับ มีอีก อย่างเช่น สายน้ำที่มันไหลไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ว่ามันจะเจอโขดหิน หรือเจอทางโค้ง มันก็ยังปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ไหลไปข้างหน้าได้เสมอ
อืม
อันนี้มันก็สอนเราเรื่องความยืดหยุ่น การปรับตัว การไม่ยึดติดอยู่กับที่อะไรแบบนี้ครับ
แล้วมีอีกไหมคะ
อีกตัวอย่างก็ดวงอาทิตย์ไงครับ
อ๋อ ค่ะ ดวงอาทิตย์
ที่ให้แสงสว่าง ให้ความอบอุ่นกับโลก โดยไม่ได้เลือกว่าจะให้ใคร ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลย
อืม จริงด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นบทเรียนเรื่องการให้ การเสียสละที่ยิ่งใหญ่มาก
พอฟังแบบนี้แล้วเอ่อรู้สึกว่าบทเรียนพวกนี้มันเป็นสากลจริง ๆ นะคะ
ๆ ครับผม
ไม่ว่าใครชาติไหน ภาษาอะไรก็สัมผัสได้ เข้าใจได้เหมือนเหมือนกัน
ใช่ครับ
ไม่เหมือนคัมภีร์ที่เป็นตัวหนังสือ ที่ต้องอาศัยภาษาการศึกษา หรือว่าการตีความเฉพาะกลุ่มมาก
ใช่เลยครับ นั่นคือจุดเด่นที่บทความเขาชี้ให้เห็นเลยครับ
ๆ ค่ะ
คือธรรมชาติเนี่ยเขาเขียนบทเรียนด้วยการเปลี่ยนแปลง แล้วก็สอนด้วยการดำรงอยู่ของมันเอง
อืม
มันเป็นประสบการณ์ตรงของสัจธรรมที่แบบไม่ได้ถูกจำกัดด้วยภาษา หรือวัฒนธรรม หรือแม้แต่ยุคสมัยเลย
ค่ะ เปิดกว้างจริง ๆ
ใช่ครับ มันเปิดกว้างให้ทุกคนเข้าถึงได้หมดเลย เพียงแค่เราแบบเปิดใจสังเกต แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เห็น
แต่ก็นะคะ ในทางกลับกัน บทความก็เตือนเรื่องปัญหาของคัมภีร์ที่มนุษย์สร้างขึ้นเหมือนกัน
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่ง
ว่าบางทีมันก็เอ่อไม่ได้นำทางอย่างที่ควรจะเป็นเสมอไป ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะทำไมคัมภีร์ที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยคำสอนดีๆ ถึงกลายเป็นปัญหาไปได้
ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่บทความเขาเน้นย้ำก็คือเมื่อมีบุคคล หรือว่ากลุ่มคนเนี่ยเข้ามาเป็นเจ้าของเสียง
เป็นเจ้าของเสียง
ใช่ครับ หรือเข้ามาผูกขาดการตีความคัมภีร์นั้นๆไปเลย
อ๋อ
คือพอคนเริ่มเชื่อหรือไปยึดถือตัวบุคคลที่ตีความมากกว่าแก่นแท้ของคำสอนในคัมภีร์เอง
ค่ะ
ความศักดิ์สิทธิ์หรือสัจธรรมในคัมภีร์ก็อาจจะถูกแบบบิดเบือนไปได้ง่าย ๆ เลยครับ
หมายความว่าเอ่อแทนที่ใช้คัมภีร์เป็นเหมือนกระจกสะท้อนความจริง หรือเป็นเข็มทิศนำทางเรา
ครับ
มันกลับกลายเป็นว่าเรามองผ่านแว่นของคนที่มาตีความให้เราฟัง อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ใช่เลย บทความเปรียบเทียบได้ชัดเจนมากครับว่าคัมภีร์แท้เนี่ยควรจะทำหน้าที่เหมือนกระจกเงา
กระจกเงา
ครับ ที่สะท้อนความจริงให้เราเห็นตามที่มันเป็น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันถูกตีความแบบเอ่อคับแคบ ตายตัว แล้วก็ถูกควบคุมโดยคนกลุ่มเดียว
ค่ะ
มันจะกลายเป็นเหมือนกรอบ ที่บังคับให้เรามองโลกผ่านมุมมองนั้นมุมเดียวเท่านั้น
อืม พอเห็นภาพเลยค่ะ
พอคนเริ่มยึดติดกับกรอบนี้มากกว่าตัวความจริงเอง ทีนี้ก็เกิดการแบ่งแยกแล้วครับ พวกเราพวกเขา ใครไม่เชื่อตามนี้คือผิดคือศัตรู อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตรงนี้เองสินะคะที่บทความเขาเรียกว่ามันเปลี่ยนจากคัมภีร์ไปเป็นลัทธิ
ถูกต้องครับ
ซึ่งเอ่อพอกลายเป็นลัทธิมันก็มักจะนำไปสู่ความขัดแย้ง
ใช่ครับ
เพราะมันไปเน้นที่ความภักดีต่อกลุ่ม หรือต่อผู้นำมากกว่าการที่เราจะแสวงหาความจริงด้วยตัวเอง
ใช่เลยครับ และกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนกระบวนการนี้เลยนะ บ่อยครั้งคืออัตตาหรืออีโก้
อัตตา อีโก้
ครับ ความยึดมั่นในตัวตน ในความคิดของฉัน ในกลุ่มของพวกเราเนี่ยแหละครับ
อืม
พอการตีความคัมภีร์มันถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการที่จะแบบฉันต้องถูก เธอต้องผิด ฉันเหนือกว่า หรือต้องการมีอำนาจควบคุมคนอื่น
ค่ะ
มันก็ง่ายมากเลยครับ ที่จะนำไปสู่การตัดสิน การกีดกัน แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือความขัดแย้งที่รุนแรง
การยึดมั่นถือมั่นในความจริงของฉัน นี่เองที่บทความชี้ว่าเป็นต้นตอของปัญหาใหญ่ ๆ
ใช่ครับ
อย่างสงครามไม่ใช่ตัวความจริงเองที่เป็นปัญหา
ถูกต้องเลยครับ บทความเสนอชัดเจนว่าสงครามเนี่ยไม่ได้เกิดจากความจริงหรอก
อ้าว แล้วเกิดจากอะไรคะ
แต่เกิดจากการที่ใครบางคนลุกขึ้นมา ประกาศว่าความจริงชุดเนี่ยเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นเอง
โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็พยายามบังคับให้คนอื่นยอมรับ หรือไม่ก็กำจัดคนที่ไม่เห็นด้วยออกไปเลย
อืม
กลายเป็นว่าความเชื่อที่มันควรจะเป็นเรื่องส่วนบุคคล หรือเป็นแนวทางสร้างสันติ กลับถูกใช้เป็นอาวุธไปซะงั้น
ค่ะ เป็นเครื่องมือ
ใช่ครับ เป็นเครื่องมือในการแสวงหาอำนาจ แล้วก็สร้างความแตกแยก
เหมือนกับว่าเอ่อปัญหาจริง ๆ ไม่ได้อยู่ที่ตัวคำสอนตั้งต้นเลย
ครับ ไม่น่าจะใช่ที่ตัวคำสอน
แต่อยู่ที่ธรรมชาติของมนุษย์เราเองที่มักจะอยากครอบครอง อยากควบคุม
ครับผม
แม้กระทั่งกับสิ่งที่จับต้องไม่ได้อย่างความจริงเนี่ยนะ
ใช่ครับ พอมีความอยากนี้เข้ามาปนเปื้อน บวกกับการตีความที่มารักใช้ความอยากนั้น
ค่ะ
ความขัดแย้งก็เกิดได้ง่าย ๆ เลย มันสะท้อนธรรมชาติของมนุษย์ในแง่นั้นจริง ๆ ครับ ความต้องการที่จะเป็นเจ้าของความคิด หรือยึดมั่นว่ากลุ่มตัวเองเหนือกว่าเนี่ย
ค่ะ
เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยของความขัดแย้งในทุกระดับ ตั้งแต่เรื่องเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวันเราไปจนถึงสงครามใหญ่ ๆ ระหว่างประเทศเลย
อืม
บทความนี้ก็เลยชวนให้เรากลับมาทบทวนนะครับว่าเออที่เราเชื่อเชื่อกันอยู่เนี่ย เรากำลังยึดติดกับเปลือกของความเชื่อ หรือว่าเรากำลังเข้าถึงแก่นของสัจธรรมกันแน่
เป็นคำถามที่ชวนคิดมากค่ะ แล้วพอเอ่อบทความชี้ให้เห็นปัญหาแบบนี้แล้วเนี่ย เขามีทางออกหรือข้อเสนอแนะอะไรบ้างไหมคะ
ครับ มีครับ
หรือว่าเราต้องยอมรับว่าเออ นี่แหละธรรมชาติมนุษย์แก้ไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้
บทความเขาเสนอทางออกที่เอ่อน่าสนใจนะครับ โดยชวนให้เราเปลี่ยนมุมมองเลย
เปลี่ยนมุมมองยังไงคะ
กลับไปที่แนวคิดตั้งต้นที่เราคุยกันตอนแรกครับคือ
อืม
มองว่าธรรมชาติทั้งหมดนี่แหละ
อ๋อค่ะ
คือคัมภีร์ร่วมกันของทุกชีวิตเลยไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
เป็นมุมมองที่อืมน่าสนใจมากๆค่ะ หมายความว่าแทนที่เราจะมัวแต่ปกป้องคัมภีร์ของฉันหรือความเชื่อของฉัน
ครับ
เราควรจะหันมาเรียนรู้จากคัมภีร์ของโลกที่มันเปิดเผยอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ ร่วมกัน
ใช่เลยครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าเรามองสรรพสิ่งในธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นดิน น้ำ ลม ไฟ ต้นไม้ สัตว์ หรือว่าดวงดาว
ค่ะ
เป็นเหมือนหน้าต่างต่างๆ ในคัมภีร์เล่มใหญ่ยักษ์ ที่เราทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน
อืม
แล้วเราก็สามารถเรียนรู้จากมันได้โดยตรงเลย
ค่ะ
เราก็อาจจะไม่ต้องมาทะเลาะกันแล้วว่า ใครเป็นเจ้าของความจริง หรือว่าใครตีความได้ถูกต้องที่สุด
แล้วผลที่ตามมาจะเป็นยังไงคะ ถ้าเราสามารถมองแบบนั้นได้จริง
ผลลัพธ์ที่บทความเขาหวังไว้ก็คือ เราอาจจะลดละความพยายามที่จะไปครอบงำหรือไปตัดสินคนอื่นด้วยความจริงในแบบของเราลงได้
ๆ ค่ะ
เพราะเราจะตระหนักว่า เฮ้ย มันมีความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ปรากฏอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเลยนะ
อืม
เป็นความจริงที่เราสามารถเรียนรู้ร่วมกันได้ มันจะส่งเสริมทัศนคติของความอ่อนน้อม การเปิดใจรับฟัง และก็การเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดครับ
เหมือนเป็นการเปลี่ยนจากการที่เราต้องต่อสู้เพื่อปกป้องความเชื่อของเรา
ครับผม
ไปสู่การแสวงหาความเข้าใจร่วมกันจากแหล่งความรู้เดียวกัน ก็คือโลกและธรรมชาติ
ถูกต้องครับ มันเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ
จากการที่เราไปยึดติดในตัวบท หรือการตีความที่มันอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งได้ง่ายๆ
ค่ะ
ไปสู่การเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงและการสังเกต ซึ่งเอ่อมันเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า
จริงค่ะ
แล้วก็อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจที่ตรงกันได้มากกว่าด้วย เพราะมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงที่เราสัมผัสร่วมกันได้
ฟังดูแล้วเหมือนกับเป็นการเชิญชวนให้เรากลับไปเชื่อมต่อกับโลก กับสิ่งรอบตัวเราให้มากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ใช่เลย
ให้มองเห็นบทเรียนที่มันซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดาสามัญรอบๆตัวเรานี่เอง
ใช่ครับ มันคือการเรียกร้องให้เราใช้สติแล้วก็ปัญญาในการอ่านโลกที่เราอาศัยอยู่
อ่านโลก
ครับ ไม่ใช่แค่อ่านตัวหนังสือในตำราอย่างเดียว แต่คือการอ่านสัญญาณ การเปลี่ยนแปลง แล้วก็แบบแผนต่างๆ ที่ธรรมชาติแสดงให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลาเลย
สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ก็คือ ข้อเสนอที่ว่าเอ่อบางทีคัมภีร์ที่มันลึกซึ้งที่สุดแล้วก็เป็นสากลที่สุดเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ถูกจารึกไว้บนแผ่นหินหรือใบลานที่ไหน
ครับผม
แต่อยู่ในทุกอณูของธรรมชาติรอบตัวเรานี่เอง รอให้เราเปิดใจอ่านแล้วก็เรียนรู้
ครับ รอการค้นพบ
มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนจุดสนใจจากคำพูดเกี่ยวกับความจริง ไปสู่ประสบการณ์ของความจริงโดยตรงเลยนะคะ
ใช่ครับ สัมผัสตรงๆเลย
มีประโยคทิ้งท้ายในบทความที่เอ่อดิฉันชอบมากเลยค่ะ มันสรุปใจความได้ดีมาก เขาเขียนว่า
ครับ ว่ายังไงครับ
ทุกย่างก้าวที่เหยียบลงคือความทรงจำของโลก ทุกลมหายใจที่รับเข้าคือคำสอนของธรรมชาติ ผู้ใดอ่านออกย่อมไม่หลงทาง
โอ้โหคมคายมากครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนบอกเราว่าคำตอบหรือแนวทางเนี่ยมันอยู่กับเราตรงนี้แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะอ่านมันออกหรือเปล่า
ครับ ซึ่งนั่นก็นำไปสู่คำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมาก ให้เราเก็บไปคิดต่อกันได้นะครับ
ค่ะ คำถามอะไรคะ
ว่า เออ ถ้าหากธรรมชาติคือคัมภีร์เล่มใหญ่ นี้จริง ๆ แล้วเนี่ย ในโลกปัจจุบันของเรา ที่มันเต็มไปด้วยความเร่งรีบ เทคโนโลยี สิ่งรบกวนเยอะแยะไปหมด
ค่ะ จริงค่ะ
มีบทไหนหรือหน้าไหนในคัมภีร์ธรรมชาติเล่มนี้ที่เราอาจจะกำลังมองข้ามไป หรือว่าอ่านมันไม่ออก
อืม
หรือกระทั่งกำลังตีความมันผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงหรือเปล่า
น่าคิดมากค่ะ
และถ้าเราลองหันกลับมาอ่านบทเรียนเหล่านั้น ด้วยความใส่ใจ ด้วยมุมมองที่สดใหม่มากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะให้คำตอบ หรือให้ทางออกสำหรับความท้าทายใหญ่ ๆ ที่เรากำลังเผชิญอยู่ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเออวิกฤตสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ปัญหาใหญ่เลย
หรือความขัดแย้งทางสังคมที่ดูเหมือนจะหาทางลงกันไม่ได้สักทีอะไรแบบนี้
อืม
มันอาจจะมีคำตอบซ่อนอยู่ในการอ่านธรรมชาติให้ลึกซึ้งขึ้นก็ได้นะครับ เป็นเรื่องที่น่าขบคิดต่อยอดกันดูครับ
เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะวันนี้
ยินดีครับ